รู้ไว้ไม่หลงกล ช่างสังเกตก่อนตัดสินใจทำงานให้สงสัยไว้ก่อนว่างานที่ทำอาจเข้าข่ายการค้ามนุษย์ ซึ่งงานที่อาจเข้าข่ายการค้ามนุษย์มีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการค้าประเวณี บังคับใช้แรงงาน กักขังเป็นทาสเพื่อบังคับให้ทำงาน บังคับคนมาขอทาน ข้อระวังก็คือ เหล่านายหน้ามักแต่งตัวดูดี มีฐานะ หว่านล้อมคุณด้วยคำพูดสวยหรูเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่างานของคุณเข้าข่ายลักษณะงานที่ผิดกฎหมายเหล่านี้แล้ว นั่นแปลว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจตกลงเดินทางไปทำงาน คุณต้องสอบถามรายละเอียด หาข้อมูลเพิ่มเติม และสังเกตลักษณะงานให้ดีก่อนนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ young heart asia dot com หรือ Facebook Page Young Heart เพราะทุกคนเกิดมามีอิสระ